ดแขนหน่อยเหมียวเหมียวออกมาแล้ว เหมียวเหมียวออกมา ลาดแขนขึ้นลงจ้ะแม่ลูกอ่อนก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ เหมียวเหมียวออกมา บิดเอวจ้ะ
แล้วออกมา
สควอตจ้ะ วอร์มร่างกายกันจ้ะ เบาๆจ้ะเดิมๆนะจ้ะ ท่าไงท่าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปจ้ะ ไปจ้ะ สลับไปมานะจ๊ะนะ20 ครั้งขึ้นค่ะ น้องลียาก็กินช็อกโกแลตไปด้วย น้องลิลลี่รับจ้ะ20 ครั้งจ้ะแม่กาวก็ไม่ได้นับนะจ๊ะทำวนไปจ้ะ ต่อยมวยจ้ะ ขวาซ้ายนับหนึ่งจ้ะ ทำวนไปจ้ะบิดเอวด้วยนะคะเนาะ เก่งหน้าท้องบิดเอวจ้ะไปมาจ้ะ แม่กาวก็ไม่ได้เป็นโค้ชออกกำลังกายไม่ได้เป็นเทรนเนอร์ออกกำลังกายนะจ๊ะเป็นแม่บ้านมาชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันนะจ๊ะเนาะ ไปจ้ะย่อเยิดย่อเยิด เอาไปนั่งลงเดี๋ยวแม่เอาช็อกโกแลตให้อีก ย่อเยิดจ้ะ ย่อเยิดจ้ะ น้องลิลลี่ก็จะน้องลียาก็จะกวนกวนหน่อยนะจ๊ะเนาะ20 ครั้งจ้ะ3 ท่า3 เซตนะคะเนาะ
อ้วนนี่
หรอ
อ้วน
<laughs> หรอ
อ้วน
โอเคนั่งลงไอ้จ้ะต่อจ้ะ เก่งด้วยนะคะเนาะเก่งหน้าท้องบิดเอวไปมาจ้ะ ต่อยมวยจ้ะ บิดเอวเก่งหน้าท้องจ้ะ โอเค ย่อเยิดย่อเยิด ย่อเยิด 3 5นะคะทำต่อเนื่องก็ได้เหื่ออยู่นะจ๊ะเนาะ แม่ลูกอ่อนก็จะหัวฟูๆนิดจริงจ้ะ แม่ ผมร่วงนะคะเนาะสองข้างเลยจ้ะ ไปจ้ะ ต่อเนื่องเลยจ้ะ ทำอะไรลูก ต่อยมวยจ้ะ หัวซ้ายนับหนึ่งหัวซ้ายนับหนึ่งนะจ๊ะเนาะบิดเอวไปด้วยจ้ะ หัวซ้ายนับหนึ่งจ้ะ แป๊บนึงจ้ะ ไปค่ะทำไปแล้วจ้ะ โอเคย่อเยืด ย่อเยืดจ้ะ ย่อเยืดนะจ๊ะเนาะย่อเยืด ย่อเยืด ย่อเยืดตามจังหวะของตัวเองนะคะเนาะ นี่ก็ค่ะ เนี่ยจ้ะ ย่อเยอะจ้ะ โอเค ในจิ๊บซี่มาละ โอเค จิ๊บซี่มาแล้วเปล่า